อันนู้นกำลังจะทำรีสอร์ทใหม่ เดี๋ยวถ้าว่างจะแวะเข้าไปดูเผื่อจะเอาไว้สักหลัง
อ๋อจะซื้อไว้
ใช่
<laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
ไปต่อไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> คนมีตังค์เขาก็จะไม่ค่อยเล่นเยอะ
อ๋อเมื่อก่อนมัน ดูออกลูกรวยแล้วออกลูกรวยแล้ว
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat Pull up in a drop top fuck who wanna be.
เอเนจีแบบเหี่ยวแห้งมาก
เออไม่เป็นไรเอาเลย
ช้า เออ
สดสดเรียวๆ
ก็
ไม้เพกอยู่นั่นน่ะ
ไปออกเดินทางเลยครับ
เดี๋ยวสิ
ยัง
ยังไม่ได้บอกอะไรเลยไปไหนอะไรไงครับวันนี้
วันนี้ไป เขาค้อไง
ว้าว
ป่าสนวิลล่าแต่ว่าระหว่างทางที่เราจะไปเขาค้อเดี๋ยวเราจะพาแวะแหล่งท่องเที่ยว
เขาคอไม่คอแต่กูท้อแล้วตอนเนี้ย
นี่เป็นไง
นี่เป็นไงเป็นไง นี่ว่า
ยอด
ดูทรงแล้วไม่น่าจะอยู่ถึงหลานโต คือถ้าเก็บภาพได้ก็เก็บไว้ ความเป็นมืออาชีพจริงเขา
คุณพูดอะไรหน่อยคุณดิ
ครับ
พูดอะไรหน่อย
อะไรอะหน่อไม้เหรอ
เลยเช้าเลยครับ
เบรคฟาสต์
อาหารเช้าเรา
ทานไม่ได้จริง
ขอไปกินนอกแล้วกันนะเพราะอาหารอะไรเงี้ยผมไม่กิน
ข้างนอกมีอะไรอะ
ไม่รู้
ส้มตำ เดี๋ยวแวะเก็บกระถินเก็บกระถินมั่งแล้วก็เราเตรียม เครื่องปรุงมาแล้วเดี๋ยวเราไปทำอะไรกันเราก็ทางไง
เว้ยแว่นกระพัง
เดี๋ยวดูอะไรก่อนมีอะไรกินวะ
เตรียมของเสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็เดินทาง โอ้อายแล้วแย่แล้วเฮียพักเถอะวันนี้อยู่บ้านเลย
เป็นหวักนิดหน่อยเอง
ไปเจอกันที่เพชรบูรณ์เลย ไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่วิลล่าป่าสนแล้วนะคะ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ที่พักผ่อนที่สวยจริงๆค่ะ ซึ่งการเดินทางก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ อยู่ห่างจากวัดผาซ่อนแก้วไม่เท่าไหร่ ผ่านวัดผามาก็เลี้ยวเข้ามาที่วิลล่าป่าสนได้เลย วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของสถานที่แห่งนี้กัน นอกจากเขาจะมีที่พักแล้วเขายังมีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลย เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณเช็คอินนะคะ ทางด้านนี้ ถ้าคุณไปเช็คอิน คุณจะมี welcome drink เป็นน้ำกระเจี๊ยบหวานชื่นใจมากเลยค่ะ เขายกมาให้คนละแก้วนะคะ แต่ใจจริงๆอยากจะบอกว่าเบิ้ล2ได้ไหม ของเขาดีจริงๆอ่ะ บรรยากาศเราข้างหลังจะเป็นสระน้ำนะคะ สีเขียวมรกตเลย ดูท่าน้ำจะลึกนะเนี่ยเขียวปีเลยอ่ะ
ใช่
ทางนู้นเป็นโซนบ้านพักที่เรียกว่าเป็นโซนปราสาทนะคะ แล้วถัดไปก็จะเป็นบริเวณ ร้านอาหาร ไปดูกัน ไปเลยค่ะเราอยู่ที่ทางเข้าโซนร้านอาหารกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศที่ร้านอาหารข้างในกัน ไปดูเมนูว่ามีอะไรที่น่าอร่อยมั่ง เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าปราสาทแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ช่วงบ่ายๆมีคนแอบขโมยซีนทำเป็นบ้านทรายทองไปแล้ว เดี๋ยวจะพาเขาไปชมข้างในอีกทีนะคะ ไปค่ะ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่
ตื่น ตื่นได้แล้ว
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องพักแล้วนะคะ บรรยากาศห้องพักที่เราเลือกวันนี้เป็นแบบคาราวานรถบ้าน ซึ่งก็จะมีแบบ private ซึ่งเขาจะ ล้อมรั้วไผ่แบบนี้นะคะ ให้เห็นเป็นส่วนๆ ก็คือถ้าเราเลือกแบบ private เราจะได้อยู่อย่างนี้เลย ไม่มีใครรบกวน แล้วโซนนู้นก็จะเป็นแบบคาราวานโล่งๆ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูแบบ private กันก่อนเนาะ ไปดูห้องกัน อันนี้เป็นจุดแรกนะคะพอเราลงบันไดมาเราจะเจอเตาแบบนี้ถ้าอากาศหนาวๆนะคะก่อไฟตรงนี้ได้เลยนี่ มีทำท่าประกอบฉากให้ด้วย ก่อไฟตรงนี้บรรยากาศมีหมอกลมเย็นๆเนาะอากาศหนาวๆชิลมาก แล้วก็ด้านนี้นะคะเป็นโซนหน้าห้องพัก เปิดให้ชม อ่างจากุชชี่สุดยอดน้ำสีฟ้า แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตู้อบซาวน่านะคะ ตรงนี้ก็คือถ้าเราลงแช่ตัวเปียกแล้วเราก็เข้าตู้อบซาวน่าได้แนะนำต้องให้ตัวเปียกนิดนึงนะคะ เวลาที่เหงื่อเราออกแล้วมันจะได้ไม่ร้อนจนเกินไป สลับกันก็ได้เข้าตู้อบ15นาทีแล้วก็มาแช่น้ำเย็นตัวนี้จะได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยทำให้เลือดลมหมุนเวียนดีโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องกัน
Okay.
ห้องที่เราเลือกเป็นแบบคาราวานรถบ้านนะคะ อันนี้เขาจะต่อห้องน้ำออกไปด้านนอกอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ตัวห้องแคบจนเกินไป
Wow.
บรรยากาศรอบๆมีเตียงนอนมีโซฟาแล้วก็แยกส่วนห้องน้ำ ต่อเพิ่มออกมา ห้องน้ำกว้างมากเลยแล้วก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบเลย ข้างบนเป็นซันรูฟ สุดยอด ไว้มองดูดาวกลางคืน ด้านนี้ก็จะเป็นเตาอบมีไมโครเวฟ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเข้าไปอยู่ได้เลยตู้เสื้อผ้าเขา <laughs> ด้านหน้าห้องเขายังมีทำโซนนั่งเล่นอย่างนี้ด้วยนี่มุมพักผ่อน มุมพักผ่อนบรรยากาศชิลๆโซนนู้นจะเป็นโซนปราสาท แล้วก็จะเป็นร้านอาหาร เมื่อกี้เราเพิ่งไปมา เป็นยังไงบรรยากาศสุดยอดไหมน่านอนไหม มองเห็นดาวด้วย เดี๋ยวเดินไปดูบรรยากาศรอบๆหลังจากที่เขาเปิดไฟแล้วนะคะ
ไปดูกัน
อืม
ทางด้านนู้นเริ่มมีแสงสีแล้ว สวยงามแล้วทางของเราก็จะเริ่มมีแสงกับเสียง <laughs> จะรบกวนเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่วันนี้ขอเต็มที่สัก3 ทุ่มเนาะเขาอนุญาตให้เราถึง3 ทุ่มเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศไลฟ์สดพร้อมกับเสียงเพลงเพราะๆของคืนนี้กันนะคะ
บองชู เบลสเบเบลเบล
ไอ้สัสพูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เช้าวัน อาทิตย์ ที่14สดใส วันนี้เรามานั่งรับประทานอาหารที่เดิมป่าสนวิลล่า แต่เรามาตรงที่โซนของร้านอาหาร บรรยากาศดีจริงๆดูบรรยากาศนอกอาหารก็ของเขาเนี่ยอร่อยมากมายเลยเต็มเลย แล้วก็ขอบคุณกาแฟในเช้าวันนี้แล้วกันนะครับ เมื่อคืนก็สนุกกันเต็มที่ไป ไลฟ์สด ยาวๆเมื่อคืนก็กว่าได้นอนก็ดึกนะประมาณเที่ยงคืนกว่าเกือบเที่ยงคืนอ่ะ
อยู่ทำอะไรเที่ยงคืน
ก็ นั่งคุย
เมาค่ะ
มันไม่มีคุณไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปพูดอะไรไม่ได้
อ๋อ
นู่นทางนู้นก็ นั่งกินข้าวอยู่
เรียกหน่อยเรียกหน่อย
ทางโน้นเป็นไงเรียกดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย นี่ไง อย่าไปนู้นอย่าไปนู้นไปนู้นกว่าทางนู้นก็พร้อมแล้ว เมื่อกี้มาจากตรงนู้นนะ ก็มานั่งนี่ต่อ
ตรงนู้นคืออะไร ตรงนู้นคือ
ตรงนู้นคือที่
โต๊ะจีน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
โต๊ะจีนโต๊ะ
อันนี้เขา
จีน
มาจากโต๊ะจีน
เรียกว่า
อันนั้นโต๊ะบุฟเฟ่ต์นะ
เขาเรียกว่าบุฟเฟ่ต์เรียกว่าโต๊ะจีนลิงนะเนี่ยสั่งแบบไม่เกรงใจเจ้าของเลย
เออ
เฮ้ยนี่ก็มีสไลเดอร์ด้วย
ไม่ใช่
ไหน
ไม่ใช่ทางไหลน้ำทางไหลน้ำ
ช่วงนี้เขาน่าจะปิดอยู่
ทางไหลน้ำ
ดึงมาทางวิศวะแล้ว
เนี่ ยคุณดูเนี่ยมันเป็นทางไหลแล้วก็
มาโหมดเก่งแล้ว
และเป็นท่อ แล้วก็บดอัดมันก็จะน้ำก็จะลงไปทางนู้นเลยไง
ไงโหมดเก่ง
มันจะทำให้หน้าดินไม่
อุ้ยจริงๆบ้านมันห้องน้ำยังท่วมเลยวิศวะ
ถล่ม
ห้องน้ำที่บ้านหมามันยังขังเลย
มันธรรมดาบ้านช่างก็จะเป็นอย่างนี้
ที่ อื่นรู้มากไง
เออที่อื่นรู้เยอะ
ไม่มีเวลาทำบ้านตัวเองไง
ไม่มี
เออ อันนู้นกำลังจะทำรีสอร์ทใหม่ เดี๋ยวถ้าว่างจะแวะเข้าไปดูเผื่อจะเอาไว้สักหลัง
อืม
อ๋อจะซื้อไว้
ใช่
<laughs>
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
ไปต่อไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> คนมีตังค์เขาก็จะไม่ค่อยเล่นเยอะ
อ๋อ อ๋อเมื่อก่อนมัน
ซื้อ
ดูออกลูกรวยแล้วออกลูกรวยแล้ว
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat. Pull up in a drop top, fuck who wanna be.
อือหือ เดี๋ยว จะไปทำรังที่บ้านแล้วดูสินะ
เนี่ย
ถ้าทำที่บ้านก็นั่งไงประเดี๋ยวเลื้อยขึ้นมานี่เลยเนี่ย เล่นนี่เลยเนี่ย
ไม่รู้ซุกอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไหนมาเมานอนเอียง
เป็นกิ่งสนยายบอกเป็นกิ่งสน
เล่นหูกกหูเลย แต่แถวนี้ไม่มีนะไม่มี
อืม
พวกสัตว์ใช่สังเกตเมื่อคืนนอน
ใช่
ยุงยังไม่มี
ไม่มี
เขาน่าจะกินกันนะแต่นะ
ไม่ใช่ มันสูงยุงมันก็ขี้เกียจบินมา
ใช่เหรอ
นะ ใช่มั้ง
แต่ไม่เห็นมีเลยนะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยหลังจากที่เราพาไปทัวร์สถานที่แต่ละจุดของวิลล่าป่าสนมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คอินเนาะกัปตันเนาะที่เราไปกินน้ำกระเจี๊ยบมา แล้วก็บริเวณร้านอาหารที่มีสตาร์บัค <laughs> ก็มีกาแฟสตาร์บัคด้วยที่นี่ แล้วก็ ไปดูโซนปราสาท แล้วก็ห้องพักที่เราพาเข้าไปแล้ว ถ้าชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะได้พาคุณไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆอีก ขอบคุณด้วยนะคะสวัสดีค่ะ